สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek Newbie ด้วยนะฮะ Newbie นั่นแปลว่ามือใหม่นั่นเองครับคุณโยโย่ฮะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A5 ครับบางคนถามว่าช่วงนี้แกซื้อเยอะจัง เพราะมันมีเครื่องเดียวที่เราจะทดสอบให้ได้ วันนี้จะมาทดสอบเรื่องอะไรคุณโยโย่รู้ไหมฮะ
ค่ะ อะไรคะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการความปลอดภัยครับคุณโยโย่ความปลอดภัยคืออะไร
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยมือถือเนี่ยไม่ได้ล็อกได้แค่หน้าจอแล้ว แต่มีการล็อกนิ้วมือด้วยนะฮะ รู้หรือไม่ว่าหากคุณสมมตินี่เครื่องนี้นะดุดไปขโมยมาแล้วกัน สมมตินะเว้ยไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจจับมาอีกนะฮะ เสียบเข้าคอมนะ ก็คือกดปุ๊บ หน้าจอโดนล็อกอยู่
ค่ะ
ต้องไหมปลดไม่ได้
อืม
โจรอยากจะเสียบเข้าไปปึ๊ก ดังตือดึงฮะ มองไปที่คอมฮะ จะมองว่ามุมซ้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ๊ะเกิดขึ้นละ เข้ามาปุ๊บฮะคุณโยโย่แต่จะไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
จะไม่มีอะไรเลย จนกว่านดุจจะปลดล็อกเท่านั้น
อืม
แบบนี้ ปึ๊บ เมื่อกี้ปลดล็อกด้วยนิ้วมือแล้ว มาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้านดุจกดปลดปิดตอนนี้ปึ๊บ มันจะเป็นไงคุณโยโย่ มันจะเข้าได้ไหมอ๋อมันเข้าไปแล้วไง
อือฮะ
ดังนั้นแต่จริงๆแล้วตามหลักเนี่ยมันจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไอเนี่ย เราปิดไว้อย่างนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
อืม
เสียบยังไม่ปลดล็อกนะ เสียบ มันจะขึ้น แต่มันจะไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ค่ะ
นะฮะนำซ้ำฮะถ้าเกิดว่าคุณโจคิดว่าจะใช้มุกเดิมๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นการเข้า Recovery ไปเพื่อล้างเครื่องแล้วก็เขาบอกว่าคุณคิดผิดแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณล้างเครื่องด้วย Recovery ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังติดล็อกอยู่ครับคุณโย
อืม
คือหมายถึงว่าเปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้มันจะถามหา password ของอีเมล
อืม
ที่เราลงเอาไว้ในเครื่องนี้
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มี นะฮะคุณก็จะไม่สามารถที่จะ ใช้เครื่องนี้ได้เลย
อืม
นะฮะนี่คือระบบความรักษาความปลอดภัยในปัจจุบันถือว่า
ค่ะ
ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณเวลาเครื่องเราหายเลยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าข้อมูลเราจะค่อนข้างปลอดภัยเนาะ
ค่ะ อืม
สำหรับวันนี้ Step Geek Newbie ฮะนดุดแล้วก็
โยโย
ต้องขอ่ลาล่ำนะฮะล่ำลาย
ล่ำลา
เพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีมือถือที่แบบว่ารักษาความปลอดภัยได้ขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกล่องกระดาษมันฝรั่งอีกต่อไปแล้วฮะ
<laughs> ลังเล
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ